ให้คนที่ว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่กับเกม Super Robot Wars DDD กันอีกครั้งนะครับแหมนานๆทีได้กลับมาเล่นเกมนี้เนาะก็วันนี้เราจะมาเปิดกาชาเกมนี้อีกแล้วนะฮะก็หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานเนาะแล้วก็ผมก็ได้เล่น ID ใหม่นะฮะหลังจากที่โง่นะฮะเสีย ID เก่าไปเนาะเดี๋ยวจะมาเล่น ID ใหม่กัน ก็จะมาเปิดกาชานะเป็นตู้ที่เข้ามา ใหม่ มาใหม่หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยกูเมาแล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่เรื่องตู้อะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่ตู้นี้ <laughs> ไม่ใช่ตู้กาไลออนนะ แต่ผมจะมาเปิดตู้นี้นี่ตู้นี้ตู้3ฟรี1ผมอยากเปิดตู้นี้เพราะอยากได้ SSR อยากได้ SSR ดีดาเลียนล่าง2แหละเลยจะมาเปิดตู้นี้ที่จริงมันก็มีตู้อื่นที่คุ้มกว่านะแต่ถามว่าทำไมเปิดตู้เนี่ยก็กูอยากได้ด้าดีดาเลียน SSR แล้วก็อยากได้ท่าของ EVA 01ด้วยที่มันอยู่หน้าตู้นี้ผมเลยได้มาเปิดตู้นี้นะฮะไม่ได้อยากได้ไอ้ท่าบาบาทอสนะเฮีย ไปเรามาเปิดเลยดีกว่า มีอยู่1,000 เมตรนะฮะเราจะเปิดแค่ให้มันได้หนึ่งครบ4 step พอเราเลิกเลยถ้าไม่ได้ก็แยกย้ายแค่นั้นแหละ มาดูกันจะได้อะไรเอ่ย มันค้างไปเพื่อให้เราลุ้นนะฮะโอ้นี่ แหมวันนี้ยังไง <laughs> กูบอกว่ากูอยากได้ท่าที่จะเรียนล่าง2มันให้ท่า R กูมา SR เลยเฮ้ย สโคปด็อกแล้วเกรนไดเซอร์มา เอามาเลย มาเลยดีดาเลียน come here come here ดีดาริยง โอ้โห ให้กูลุ้นให้ได้ใช่ไหมมึงโหลดนานนี้ให้กูลุ้นใช่ไหม เฮ้ยเอ้ย โอ้โห เออ กูอยากได้ดีเลียนร่าง2มึงให้ support ดีเลียนร่าง2มาดีไว้ดีไว้ดีไว้ ให้ตายเหอะ มาอีกสัก ไปต่อไปต่อไปต่อ เราไม่ยอมแพ้หรอกจนกว่าเราจะได้ดีดาเลียนถ้า SR ของดีดาเลียนร่าง2เนี่ย มา เปิดอีกเลยอีกหนึ่ง step มาดีดาเลียนร่าง2ออกหน่อยเหอะถ้า SR มึงอ่ะกูอยากได้ เฮ้ย มันด้วยความที่มันการันตีอ่ะมันไม่สามารถบอกอะไรเราได้ว่าเนี่ยมึงจะได้ท่าดีดาเลียนนะ โอ้โหโอ้กำไรแล้วรอบนี้ step นี้กำไรแล้ว SR ออกเยอะมาก SR นาตาคูออก แม่ ยิ้มเลย เอาโอ้ยโปโตไอวิงซิโรคาตาบอกอันนี้อีวาเนี่ยออกแล้วกูบอกอยากได้ท่า SR มึงเอาโอ้ยเหี้ยซ้ำสองไปด้วย มึงโอ้ยกูนึกว่ามึงจะออกอีวาอีกไหมที่กูยิ้มเลยนะ เร็วๆโหลดไหนได้ไร โอ้ มึงมาทำไม skip เลย ไม่ได้อยากได้ทั้งนี้แต่ไอ NTR System เนี่ย มาเข้าสู่ step ฟรีนะฮะ ไปเลย อิตาเลียน come here ทำไม่ได้ก็ปูเสือกลับหนีแค่นี้แหละ รอบนี้มันการันตีไหมว่าลืมดู โอ้ไม่การันตีงั้นเราขอข้ามนะฮะ แม่งท่าดีดาเลียนอาร์ไม่ก็โอ้กูอยากได้ท่าแล้วมา step สุดท้ายขอละดีดาเลียนมาเถอะ ไม่มาก็กูเสียกลับหนีอ่ะ ลางไม่ดีเลยลางไม่ดีเลยอ่ะ ดีดาเลียน ดีดาเลียน ไอ้เมื่อกี้เหมือนจะได้ SSR 2ใบใช่ไหมดีดาเลียนต้องออกแล้วแหละ โอ้ท่าจินเกเตอร์โอ้ยโอ้โหเหี้ยเอ้ย อย่างว่าแม่งก็ออกท่าหุ่นที่กูได้ใช้ดีดาเลียนล่างแรกก็เหอะ ลัสตีมาชินก้าไอ้ไม่ใช่ลัสตีมนั่นลัสตีมของ SKL อย่างน้อยรัดทอร์นาโดของมาชินก้าน่าจะได้ใช้ นะ ดีดาเลียนดีดาเลียนดีดาเลียนโอ้ เดี๋ยวกูดูแกนซอน เอ้ยไม่ใช่แกนซอนแกนซอนนั่นหุ่นของโอจีดู ออกขนาดนี้เดี๋ยวจบไปดูกูดูแกนโซสต่อ แม่งหลอกล่อให้กูดูแล้วกัน เนี่ยเคล็ดลับการเล่น Super Robot Wars ถ้าอยากอินก็ต้องถ้าอยากอินกับหุ่นในเกมก็ต้องดูแม่งทุกเรื่องอะ ดีดาเลียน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  กูพูดไปแล้วนะว่ากูไม่เอาท่ามันเนี่ย <laughs> แม่งอดจนได้ จบละ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับการเปิดตู้กาชา Super Robot Wars DDD นะฮะสำหรับตู้3ฟรี1นะ ก็สำหรับ ใครอยากเปิดก็ <laughs> ไปเปิดตู้อื่นที่มันดูคุ้มกว่านี้นะฮะพอดีอันนี้โง่ไงกูอยากได้ท่าดีดาเลียนอ่ะทั้งที่มันออกตู้อื่นนะก็น่าจะออกอ่ะ แต่ไม่ก็ออกแม่งก็ไม่ออกนะฮะก็อย่าลืมไปเปิดนะตู้กาไลออนเพิ่งแจกเพิ่งมีตัวแจกมาน่าจะใช้ได้ดีไม่ใช่ได้ดีอ่ะใช้ได้ดีเลยอ่ะแนะนำให้ไปเปิดตู้นั้นดีกว่านะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายแย่ ไอ้เหี้ยแม่งยอมไม่ได้กูขออีกสักหน่อยเถอะ มันการันตีกูจะหมดตัวกูก็เปิดอ่ะกูอยากได้ดีตาเลียน มา อะไรก็เอาอ่ะ อะไรก็เอาอะ Didarion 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 Didarion